เฮ้ย มันเป็นไปได้หรอ กับการที่ skin ของ Survivor ตัวใหม่หน้าตาเหมือนเอรันดอร์เดียขนาดเนี้ย แถม Priestess ของเราก็ยังหน้าตาเหมือนทริกซี่เดะไม่ทราบว่าพวกพี่สองคนไป collab กันตอนไหนคะ หลอนมาถึงไอเดนเลย
Money, money, green, green, money's all I need, need. Money, money, green, green, money's all I need. Like a king, cash rules everything around me.
สวัสดีค่ะน้องผู้มีเกียรติและผู้ตามที่น่ารักของเราทุกๆคน ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่รายการเชียร์พีฟู skin ของเธอคู่กับฉันนะ ในที่สุดก็ได้ฤกษ์งามยามดีเปลี่ยนชื่อรายการใหม่สักทีค่ะ ดูเป็นเอกลักษณ์ขึ้นไหมเอ่ย เอาละค่ะ skin design เอรันดอร์นี้ของเรานะคะ เห็นบอกเลยว่าตั้งแต่ที่มีเอ่อไลฟ์อัปเดตการเปิดตัวของ skin เนี่ย เราทักลงไลฟ์เลยว่า skin นี้มันเอรันดอร์กับทริกซี่ชัดๆ บอกเลยนะคะว่า skin ที่มีชื่อว่าดาวไซไร้ที่สถิตนะคะ บอกเลยว่า skin เนี้ยเหมือนเอรันดอร์ในเกม อาร์ โอ วี มาก ส่วน Priestess ของเราก็ไม่แพ้กันค่ะ หน้าตาเหมือนทริกซี่เลย คือแบบเธอจะคู่กันยันข้ามเกมขนาดนี้ไม่ได้นะ เขาก็ไม่ได้คิดไปเองคนเดียวด้วยนะคะ ทุกคนคือเขาเอาไปให้เพื่อนที่ไม่ได้เล่นไอเดนดูว่าบอกว่ามันเหมือนใครเพื่อนก็ตอบว่าเหมือนเอรันดอร์กับทริกซี่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นนะคะเราจะเรียกสอง skin ว่าเอรันดอร์กับทริกซี่ไปเลยแล้วกัน แล้วคู่นี้ในเกม Identity V จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปรับชมในเกมกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ เลือกมาเป็น skin นี้ก่อนนะคะสำหรับแบบ Rio Memory เปิดมาตั้งนานคือไปฟาร์มเห็ดอยู่ด้อมฮาร์โทเปียมานานค่ะ กลับมาเล่นไอเดนคือตัวนี้มันเล่นยังไงนะ <laughs> คือคือดูแต่ skill มันอะไม่ได้อ่านความสามารถอะไรมันเลยเดี๋ยวเราขอลองกดดูหน่อยได้ไหมรู้รู้แค่ว่าเขาจะมีการบังคับเซอร์เออมีการบังคับฮันให้ข้ามหน้าต่างตามอ๋ออันนี้น่าจะเป็นเอ่อการที่เราเนี่ยสะบัดผ้าคลุมนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยเอ่อผลัก hunter ออกไปไกลๆแล้วก็ดึงเพื่อนไป แต่การดึงเพื่อนพุ่งออกไปเนี่ยเขาก็ไม่รู้วิธีการใช้งานเหมือนกันนะ สงสัยคงต้องลองดูค่ะ
คุณเซอร์ใหม่ MATADOR ครับ ผมโดนไล่อีกแล้ว
เกิดมาเป็นตัวปั่นก็ต้องอย่าเสียชาติเกิดตัวปั่นนะคะ ก็ต้องโดนไล่ให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อย เดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปช่วยเพื่อนกันนะคะ เพราะว่าเราได้ skin ทองมาใหม่แล้ว เราก็ต้อง act นิดนึง ฉันมาแล้วอดทนเอาไว้ก่อนนะคะคุณลูก้า โอ้โห แล้วคือสาวน้อยนะ อย่านะ อุ๊ย อ้าวเขาเขาเห็นเราแล้วเขาเดินหนีไปเลย <laughs> เออเขาที่จำได้นี่คือตัวละครตัวนี้มันมี passive อะไรก็ไม่รู้นะคะทำไมมันมีมันมีปิ๊งอะไรอย่างงี้ด้วยอะมันคือมันคืออะไรเนี่ย โอ๊ย ตาแรกของวันแถมตาแรกที่เล่นตัวละครตัวนี้ด้วยนะคะ เขาไปซับลูก้าต่อแต่เราดึงเออน้องสาวน้อยเลยเนาะ ถึงแม้ว่าเราจะยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ากลับมาจากฮาร์ทโทเปียก็คืออ้องเลยเกมนี้มันเล่นอย่างไร
คุณเซอร์ใหม่จะชื่ออะไรก็ช่างเหอะ รีบมาช่วยผมหน่อยแล้ว
ถึงจะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็เหอะจะไปว่าเขาก็ไม่ได้เพราะว่านี่รีวิวยังไม่รู้ชื่อเขาเลยนะคะ <laughs> เรามาช่วยแล้วอุ๊ย hunter blink ตบเลยอะจำได้ว่าตัวละครตัวนี้มัน stun ไม่ได้ทำไม hunter ดูกลัวจังเลยอะพับไม้ใส่หน้าไปหนึ่งทีนะคะ เป็นการยื้อเวลา ก็นะทำยังไงได้อะเราเราก็ เราจะจับคู่ข้ามเกมว้ายเราจะจับคู่ข้ามเกมแบบนี้หลายๆอันไม่ได้นะคะ ทั้ง อาร์ โอ วี ทั้ง Cookie Run Kingdom ทั้งอะไร จะเป็นบ้าอยู่แล้ว เอ้ยอย่าเอาอะอะฮะเมื่อกี้มันคืออะไรอะคือทำไม hunter กลัวเราจังเลยตัวละครเรามันสามารถแบบ stun ได้หรอทำไมอะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูไหมทุกคนลองลองดูไหมมันมันลองไม่ได้อะหาจังหวะไม่ได้เลยอะโอ้โหขอโทษนะเพื่อนเราก็มาช่วยเพื่อนช้าด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปให้น้องทริกซี่เราจะเรียก skin นี้ว่าทริกซี่ไปแล้วนะคะทริกซี่พี่ลากพายน้ำมาหลบก่อนค่ะคนสวยหลบก่อนค่ะคนเก่งโอ้โหมันมามันมามันมางั้นก็ไปเอาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ฉันออกมาเจอน้ำ <laughs> นี่ฉันออกมาเจอน้ำมันเอาใครต่ออ้าวมันมันเอาใครต่อมันเอาน้องพรินต่อนะคะมันเอาคุณคินต่อคินครับ อ๋ออันนี้มันใช้แบบนี้อ๋อ วิธีการใช้ก็น่าจะคล้ายๆกับจิตรกรแต่ cooldown นานอยู่นะดูดิ cooldown ค่อนข้างนานอยู่นะคะไม่รู้ว่าก่อนที่จะเข้ามาเขามีการ nerf อะไรหรือเปล่าตอนนี้นะคะดูเหมือนเขาจะไปไล่พินเทจต่อแล้วนะคะเรือสามเครื่องเครื่องไม่ทันนะเนี่ยแล้วสาวน้อยดันไปสิงอีกเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะนี่ฉันไม่ได้เล่นเกมไอเดนมานานเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาเล่นอย่างนี้แล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนี้มันเล่นอย่างนี้แล้วเหรอคือฉันไม่ได้เล่นไอเดนนานนี่เกมเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอย่าเข้ามานะอะไรเงี้ยทุกคนคือแบบว่าน่าจะเป็นเอ่อเสียงภาคทริกซี่มาเดี๋ยวพี่พาคนสวยวิ่งเข้ามาเองโอ้โหโอ้โหโอ้โหเราพาเข้าน้ำด้วยนะเนี่ยคือจริงๆแล้วคุณสามารถเออเอาสาวน้อยออกไปก็ได้นะคะเพราะว่าคือเครื่องมันจะไม่ทันแล้วน่ะนานเรียบร้อยเดี๋ยวเราน่าจะเข้าไปช่วยไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้คือเราต้องให้สาวน้อยปั่นไฟก่อนโอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนมันมันได้ไหมขอลองดูหน่อยนะคะอ๋อออกไม่ได้อ๋อแล้วเราสามารถพุ่งไปไปตามมุมกล้องเรานะคะไม่ได้แล้วทุกคนคือเราจะต้องหาไม้ไม้ไม่ก็หน้าต่างแบบให้ให้มันข้ามอ่ะอย่างเงี้ยเราจะเข้าไปไม่ได้เลยตอนนี้คือสาวน้อยหนูปั่นไฟให้พี่หน่อยลูกหนูหาเครื่องก็ได้หนูทำอะไรก็ได้ขอให้อะไรก็ได้วิ่งไปช่วยเพื่อนก็ได้อะไรก็ได้เอ้ยฉันจะไม่ตายฉันจะไม่ตายฉันจะไม่ตายตายเลยเออตายเหอะถ้า hunter ใจรักพวกเราขนาดนี้ถ้าเป็นในเกม อาร์ โอ วี นี่น่าจะโดน nerf แล้วนะคะทำร้ายทริกซี่อย่างนี้ได้ไงไม่รู้กฎเกม อาร์ โอ วี หรอเขาห้ามทำร้ายลูก จี เอ็ม เดี๋ยวก็โดน nerf หรอก มากับตาที่สองกดกับคุณคินสองคนนะคะบอกเลยว่าช่วงเวลานี้เนี่ย ตี เอส ที คือแยกย้ายกันไปทำภารกิจกันเยอะมากนะคะก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตอนนี้นี่เราจะมาเล่นกับ เอส ที คินสองคนแต่ว่า <laughs> skin มีเยอะมากเลยคนจะต้องทยอยทำแล้วแหละ skin สวยๆเข้ามาเยอะมากเลยไหนจะบ้านทองจีนอีกอะ
พูดให้มันน้อยๆหน่อยเจ้าของช่อง รู้ไหมว่าตานี้เนี่ยเราจะต้องเจอกับใครนะ เธอไม่เห็น hunter ฝั่งนั้นหรือไง
ไม่เห็นน่ะใครมันจะไปเห็นกันน่ะตอนนี้เจ้าของช่องน่าจะอยู่ในอาการเมายากันยุงนะคะคุณฟิโอน่าปล่อยๆเข้าไปเถอะค่ะ
ฉันก็ว่าอย่างงั้นแหละนะ เขาว่ากันว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมาแหละนะ
นี่ฉันไม่ได้เมานะแล้วก็ไม่ได้บ้าด้วย
อ้าวแล้วนะมาแล้วแล้วนะ
โอ้ my god แบบนี้เป็นแบบใหญ่ด้วยนะคะ เล่น Priestess สบายเลย นี่ skin นี้นะคะก็น่าจะเข้ากับระดับนี้ได้มากที่สุดเลยนะคะ แถมท่าทางแล้วก็เอฟเฟกต์ประดับก็ยังเท่ากันอีกด้วย เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมทีมสักหน่อยโดยการที่เราเนี่ยจะขึ้นไปเปิดสถานีสองอุ๊ย hunter เป็น Jack the Ripper ด้วยนะคะอยากได้ช็อตจูจังเลยแต่หน้าจอค่อนข้างที่จะ touch ไม่ติดอ้อยอ้อยอย่าแกล้งกันสิ นี่มาอัดงานนะช่วยให้ความร่วมมือกันนิดนึง มาเปิดวาร์ปช่วยเพื่อน วันนี้เป็นวันแรกที่มีการ re-season ด้วยนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนลำดับขั้นของ rank วิเจอเอมม่าด้วย วันนี้มาเล่นกับคิมสองคนนะคะ ก็หน้าจอ touch ไม่ติดอีกแล้วเป็นอะไรมากไหมนี่ เออจะให้เขาเล่นตัวละครใหม่คู่กันก็ไม่ได้เพราะว่าไอดีเขายังแบบยังไม่มีตัวใหม่ไงเสียดายจังเลยอะ่ะ ก็แชร์ให้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำหน้าที่ในการเป็นตัวปั่นไฟกันดีกว่าจะว่าไปเรายังไม่ได้เปิดวาร์ปเลยนี่นาอู้ skin ก็สวยดีเหมือนกันนะคะเนี่ยดูไปดูมาก็สีมันดอกบัวดีเหมือนกันนะคะ ก็เป็นสีที่จับคู่แล้วสวยดีเนาะ เดี๋ยวเราเปิดวาร์ปก่อนนะคะ นี่น่าจะน่าจะเข้ากันอ่าได้อยู่ได้อยู่ ลองเปิดวาร์ปดูซิมันจะเข้ากับ skin หรือเปล่า แต่ว่าตัวละครตัวนี้นะคะมัน เออเขาเรียกอะไรอะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่แบบว่าติด meta มาตลอดหลายปีเลยนะ ก็ก็แบบโดนแบนใน rank แทบจะตลอดแต่สมัยนี้นี่มันมีตัวโกงมากกว่านั้นค่ะ น่าจะเป็นแบบช่างทำโคมไฟหรือว่าเป็นอะไรอ้าวมีอ้าวมีจอดับ เอสหนึ่งด้วยอะไรกันเนี่ย
เอ็มม่าคะนี่ไม่ใช่เวลานอนกลางวันนะคะ รีบๆลุกขึ้นมาได้แล้วนะ
ฉันว่าน้องไม่ได้ตั้งใจจะนอนกลางวันนะน้องน่าจะมาช่วยเพื่อนแล้วก็ล้มมากกว่า เดี๋ยวเราจะทำการเออเปิดวาร์ปนะคะ แล้วก็มาฮิวกันตรงนี้ก่อนเนาะไม่รู้ว่าลูก้าจะมาเข้าแทนหรือเปล่านะอย่าอย่าเพิ่งหิวเก้าอี้ตอนนี้สิออกมาฮิวกันก่อน อย่าเพิ่งหิวเออมามาฮิวก่อน มาฮิวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนกันแต่ว่าไม่รู้จะช่วยทันไหมอะหน้าจอเขาก็ touch ไม่ติดอีกอะถ้าช่วยไม่ทันก็ขอโทษนะ
เป็นอย่างที่คาดการไว้ อะไรเหรอ เจ้าของช่องทัชจอไม่ติดไงล่ะ
โอ้โห ก็ทำยังไงได้อะก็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 แล้ว hunter ก็คือไปตรงนั้นพอดีด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาฮิวกันก่อน ไม่รู้ว่าต่อจากนี้นะคะ hunter มันจะแบบว่าเล่นแบบรูปแบบไหนแบบโซนหรือว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราจะไปปั่นไฟด้านหลังบ้านให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเนาะ skin นี้มองไปมองมามันก็สวยดีนะทุกคน ถ้าแบบใคร main Priestess นี่ก็น่าจะชอบเลยอะ skin เนี้ยสีหวานแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าชอบเป็นการส่วนตัวนะ ถามว่า skin Priestess ตอนไหนที่สวย เอาจริงๆนะ skin เนี้ยเขามองว่ามันสวยมากๆเลยอะเขาเขาแบบชอบชอบจริงๆนะ แต่ถ้าเป็น skin ที่แบบเห็นแล้วแบบใจเต้นตึกตักก็คงจะเป็นแสงแห่งสวรรค์ของ Priestess อะค่ะ เป็นอะไรที่แบบว่าเห็นกี่ครั้งก็คือใจเต้นอะไม่ทราบว่าวันนี้ฉันจะมีประโยชน์บ้างไหมการที่เรามานั่งกด emote แบบนี้ไม่ใช่ว่าเราโยนเกมแต่เราจะมาทำหน้าปกคลิปยังไงนะ เราจะทำหน้าปกคลิปทำไมทั้งที่เราก็ทำปกคลิปเสร็จแล้ว <laughs> นั่นสินะ ข้างหน้านี่ฮันใช่ไหม อ้าวทำไมมันยืนนิ่งทำไมไฟแดงมันนิ่งขนาดนั้นนะเดี๋ยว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 เอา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 ไม่ไม่นิ่งไม่นิ่งแล้วแหละ <laughs> ไม่นิ่งแล้วนะคะเออแต่ว่า skin นี้เนี่ยเออ warp สวยนะทุกคน warp แบบ warp สวยมากอะทั้งในแอนิเมชันทั้งอะไร ถ้าถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนแบบว่าขึ้นรถไฟมาได้เนี่ยก็จะไปสถานีสี่เลยนะ ทุกคนเปิดเอาไว้ให้หมดแล้ว เพื่อนมาหรือยังเดี๋ยวเราจะไปด้วย นี่ไงแว้นมาแล้วแงนไปด้วย <laughs> เราจะได้ไปฮิวให้เพื่อนฝั่งนู้นนะคะอันนี้แจ้งเตือนว่าหลุมอยู่ตรงนี้แล้ว แสดงว่าหลุมอยู่สไลเดอร์สินะ ได้เลย ตอนนี้ไม่รู้ hunter จะไปอยู่กับใครนะคะ แต่ก็สู้ๆนะคะเพราะหนุ่มลูก้าน่าจะไปน่าจะไปอยู่ตรงนั้นแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะฮิวให้เพื่อนก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิด warp ให้เพื่อนเวลาที่ เออเราเราแบบโดนโซนอะไรเงี้ยเพื่อนก็จะได้ขึ้นมาแล้วไปสถานีอีกฝั่งหนึ่งเลยเนาะ ก็อดทนเอาไว้ก่อนนะคะ คุณลูก้าจุกนานๆหน่อยเดี๋ยวเราจะแบบรีบปั่นไฟให้เลย ตัวละครนี้ฮิวไวอยู่แล้วนะคะ โอเคอ้าวล้มซะแล้วล้มเร็วจังอะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดตรงนี้ให้เพื่อนนะคะ เผื่อว่า hunter มาโซนเนาะ ปั่นด้วยกันสักนิดนึงค่ะ ให้เอเอมม่าเขาสามารถที่จะ เอ่อ จุดจุดได้นะคะ ให้ให้เครื่องมันไวขึ้นมานิดนึงเนาะ เออจะว่าไป skin นี้เอมม่าก็สวยดีเหมือนกันนะคะเนี่ย เดี๋ยวทำแน่นอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ skin แบบอัดมารุมมาตุ้มวันเดียวแบบเกือบแบบกี่ skin ไม่รู้อะทุกคนมันเยอะมากเลยอะเขาแบบเขาต้องทยอยทำแล้วอะไหนจะบ้านทองไหนจะ skin ตรุษจีนอีกมาเพียบเลยอะตอนแรกก็รู้อยู่หรอกนะว่าว่าแบบเออแบบจะทำคอนเทนต์อะไรบ้างต่อดีนะ พอคิดออกแล้วพอจะทำปุ๊บ skin เข้ามาใหม่เต็มขนาดนี้เลยนะ แล้วตอนนี้ สามสิบ เออแปดสิบสาม นะคะ จริงๆลูก้ามาชอยช่วยซับเราก็ได้นะ เพราะว่าถึงแม้ว่าอะไรเมื่อกี้เราก็ช่วยทันเฟดอะเขาวิ่งไปไกลเกิน รู้รู้ว่าต้องวิ่งแต่ไกลเกิน <laughs> พี่ชายกลับมาหาผมก่อนเครื่องเตรียมแล้วพี่ พี่ใจเย็นพี่อย่าเพิ่งทิ้งผม ผมรู้ว่าพี่ไม่ทิ้งผมหรอกใช่ไหมพี่เป็นคนดีแบบ พี่เป็นคนดีนี่ไง พี่กลับมาช่วยผม พี่กลับมาช่วยผมแล้ว นี่นะคะเขาใช้ช็อตไปแล้วเรียบร้อย ขอบคุณมากเลยที่จ่ายช็อตเพื่อเรา เดี๋ยวเราจะจ่าย warp เพื่อเธอเหมือนกัน ช่วยเราด้วยฟึบโอเค เพื่อนล้มจุดสวยมาก สวยมากๆเลย วันนี้นะคะ ก็ warp ค่อนข้างที่จะเข้ากับ skin แล้วก็เด่นเป็นสง่ามาก <laughs> มันมันดีนะที่แบบปรับมาแล้วเราสามารถแบบว่าเห็น warp ที่อยู่ใกล้ๆได้ เพราะปกติเราก็จะเห็นแต่ warp ใหญ่ใช่ไหมคะ บางทีแบบเราเปิดเอาไว้เพื่อนก็มองไม่เห็นอะไรเงี้ยแล้วไม่รู้เราเปิดไปทำไม <laughs> ลูก้าไม่นะโอ้เธอเป็นคนจูงให้เราอะชิลิเดอร์ด้วย พวกเธอควรจะได้ออกไปกับเรา แต่มันเปลี่ยน skill แล้วเรารีบไปเถอะ ก่อนที่เราจะไม่รอด ก่อนที่เราจะไม่รอด โอ้ยมันมาไม่ทัน มันมาไม่ทัน รอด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 โอ้ย Skin นี้ทำไมมันเล่นแล้วมันสู้ชีวิตจังเลย ก็จบแล้วนะคะทุกคนกับการรีวิว skin ใหม่ของเราในวันนี้ เป็นยังไงบ้างชอบถูกใจกันหรือเปล่าคะ skin นี้เนี่ยนะคะก็คล้ายๆกับ อาร์ โอ วี จริงๆด้วยเนาะก็จริงๆก็จะมีหลาย skin เลยที่เราอยากจะจับคู่นะคะ แต่เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะแถม skin ของเอ่อ Identity V นะคะก็เข้ามาเยอะมากคอนเทนต์น่าจะมีไม่ขาดสายหรอกช่วงนี้นะ แล้วก็ skin ที่อยากจะทำคงจะต้องพักเอาไว้ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าเอ่อจากการผ่าตัดแต่พี่เพิ่งตัดไหมมานะคะ มันก็เลยแบบว่ายังพูดไม่ค่อยจะชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะเอ่อส่วนใครที่ถามว่าพี่ครับเอ่อเสียงภาคตัวละครตัวใหม่เนี่ยพี่จะเอามาเป็นแบบไหน พี่ยังไม่รู้เลยเพราะว่าพี่ไม่ได้แบบไปฟังเนื้อเรื่องอะไรขนาดนั้นนะคะ เห็นว่า skin มันเข้าก็เพิ่งตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยวันนี้มันมี skin เข้าเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างงี้นะคะ ก็รู้แหละแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นวันนี้ ก็เลยยังไม่ได้ test เสียงนักพากย์เพราะว่าการที่พี่เนี่ยจะใช้นักพากย์แต่ละคนพี่จะต้องมีการคัดกรองนะคะ มีการ test เสียงว่าตัวละครมันเข้ากันหรือเปล่านะคะ และเสียงใกล้เคียงกันไหมก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็รอคอยกันนะคะสมคำรอคอยแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายใครที่กดเข้ามาคลิปนี้คลิปแรกอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่กดติดตามเอาไว้แล้ว กดติดตามช่อง Pei Lan-Wu ไว้ครบทุกช่องทางด้วยนะ ประกาศอะไรไม่รู้ไม่รู้ด้วยนะ โอ้โห หน้าตาพี่แกโคตรไม่ตรงปกอะ แต่ skin สวยนะ แต่หน้าตาอาจจะยัง พี่ชายอีกแล้ว
นี่เจ้าของโจ้หลักฉันเจอเธอแล้ว
อ้าวถ้างั้นน่ะ อาจจะยังนะ โอ๊ย หน้าจอ
มีอยู่ตรงนี้ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว้าย หน้าจอ หน้าจอฉัน หน้าจอฉัน อย่าทัชไม่ติดแบบนี
ในทาง้ สยองขวัญ
โอ้ยโดน cancel น่ะ โอ้ ยังไม่ตาย
ช่วยด้วยค่ะ คนเก่งคะ คนเก่งของพี่คะ เราเปิดวาร์ปมาแล้วเราก็โดนทำลาย
เปิดวาร์ปไปมองหน้า hunter ประมาณหนึ่งวิแล้วก็ออก
ตอนนี้พี่กำลังจะตาย
ไว้นะคะโอ้ไม่ทันติ
ไม่ทันหรอกค่ะ หนู หนูหนู
อืม
หนูยื้อเฟสพี่ก่อนค่ะลูก
อืม
หนู หนู หนูยื้อเฟสพี่ก่อน
อืมหาเปิดวาร์ปดีกว่า
หนู ช่วย หนู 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 หนูช่วยพี่ก่อนลูก หนูช่วยพี่ก่อน ช่วยพี่ก่อน โอ๊ย
อยากจะโดน
ไปค่ะคนเก่ง วิ่งมา
เป็นไรสูตรนี้หนูถวายเพื่อพี่
ถวายเพื่ออะไรนะลูก
เออ
น้อง ไอ้เต้าค่ะ อ้าว มันเลยไปแล้วมันมองไม่เห็น อ่ะ มันเห็นนี่หว่า
ไหน
มันขึ้นรถไฟตามพี่ไปแล้ว ตัวเล็ก ตัวเล็กลุกเองก่อนก็ได้
รู้สึกเหมือนว่าแถวแถวนี้กำลังจะโดนตกนะคะ
ตัวเล็ก ตัวเล็กลุกขึ้นก่อนก็ได้ค่ะ มีคนช่วย มีคนช่วย
ความจริงแล้วลูกสาวพี่แต่งชุดสีดำมาเป็นงานศพแล้วยังไง
นั่นเหรอคะ พี่หันหน้ามาทางนี้ทำไมเนี่ย พี่ว่าพี่ตาย พี่ว่าพี่กำลังจะตาย
อืม ตอนนี้พี่อยู่ไหนคะ
อยู่ในใจเราอะค่ะ วาย กูพุ่งหาฮัทอ๊ะ
อาจจะยังนะ มันจะเปิดรับไปหาคงไม่ต้องแล้วแหละ ฉันไม่ได้จะหาเธอสักหน่อยอ้า
แล้วคนดูที่นั่งฟังเสียงเราอยู่จะเป็นยังไง หลุมกลางเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก
พี่ไปอยู่ไหน
อ่า
อ่า แปะ
เป๊ะ
ตายกลางอากาศเลยทีเดียวเชียว
หลักการตายอย่างสง่างาม
อะไรมันจะสง่างามเช่นนี้นะ